พี่น้องคะเจ้เปิ้ลสายฮาสิพามาเบิง อีแม่เพิ่นสอนเด้อค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นพากันสอน
ก็บ่มีหยังดอกเขาเจ้า
เป็นสวิงกับของเด้อค่ะพี่น้องนะอุปกรณ์หากินเด้อค่ะพี่น้องของวิถีชีวิตของชาวบ้านนะคะชาวไร่ชาวนาเนาะ จ้าช่วงนี้ก็เป็นช่วงนาเกี่ยวข้าว เพิ่นก็สิมาหาสอนเด้อค่ะพี่น้องเนาะลงหนองลงห้วย หาสอน มีแมงนี่ก็เป็นแมงตับเต่าแมงเอียงเนาะแมงข้าวสารพี่น้องเอ้ยหมุนติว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 อยู่นะพี่น้อง จ้านี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง แมงข้าวสารก็กินได้เด้อค่ะพี่น้องเนาะเอาก็มาเบิ่งเพิ่นสอนพี่น้อง พี่น้องอาจจะบ่เคยเห็นนะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่พี่น้อง
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆนี่แหล้ว
จ้านี่พี่น้องนี่เด้อแม่เรากำลังสอนอยู่ค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวสิเก็บแต่ของไปถ่ายให้จักสิบตัว
จ้า
เก็บแต่ของให้เพิ่นแหน่
<laughs> โอ้ยพี่น้องลอยกระทงแล้วหนูก็เมื่อยเนาะตั้งปวดหัวท้องเสียพอนคอแล้วค่ะพี่น้องมวนหลายแตกยาวๆทอดกฐินพี่น้อง
น้อยไปเพิ่นไปถ่ายเอา
ค่ะ ค่ะสอนคนละมุมคนละเกียพี่น้องเนาะพี่น้องเคยเห็นบ่พี่น้อง
เอากระปูน้อยนี่ไปลงให้เพิ่นเบิ่ง
นั่นนี่แม่แล้วก็รวมมือเถอะเด้ เอาอีปูน้อยเอาอีปูน้อยเพิ่นว่า ยามมื้อเช้ามานะพี่น้องกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะแม่บ้านเพิ่นก็สิออกมาหาแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
หญิงเดียวให้เพิ่นถ่ายเอาว่ะ
ค่ะ
จักสิบตัว20ตัว มันก็ตัวน้อยโพดตัวใหญ่ๆคือเฮาไปอันนั้นอยู่หน้าเฮา
สอนไปพี่น้องก็ดีอย่างหนึ่งเนาะเพิ่นก็สิได้อารมณ์ในการสอนทั้งสอนทั้งจมไปพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยต้องสอนต้องจมไปนี่แหละเพิ่นก็สิม่วนสิมันหม่องนี่ล่ะเนาะผู้เฒ่าบ้านเฮาก็ได้สอนไปตัวน้อยตัวใหญ่ตัวบ่มีตัวน้อยตัวใหญ่อยู่ <laughs> พี่น้อง
โอ้ยเขาเจ้าหูจักว่ามันออกอีกได้เขาเจ้าว่า
เฮ็ดตะไคร้ก็กำลังเริ่มออกอีกพี่น้องเพิ่นกำลังเว้ากันนะพี่น้องเนาะ
มาอีตัวนี้เนาะ
โอ้บรรยากาศในการสอนนะคะนี่
มันฟันรุ่นน้องอยู่เบิดมือบ่ได้เต็มของ
กำลังใจกับพิศาจนะคะมานั่งเฝ้านะคะพี่น้องเฝ้าอีแม่เราสอน
คันเขาเจ้าอัน
ค่ะสิพากันมาหน้าพี่น้องเอ้ย
ดองก่อนบ่ว่าแล้ว
ข้อยก็สิขึ้นนั่งทั้งขอนไม้พี่น้องเอ้ยขอนไม้ก็เป็นหม่องให้นั่งทายอีดีอีหลีนี่
ใส่เบ็ดเนาะหน่อยๆ
โอ้ยมันบ่ถือคัน
เพิ่นว่าบ่ได้บ่ได้แต่ว่าเก็บใส่ของเก็บเอาเก็บเอาพี่น้อง
เก็บกระปูเอาไปให้เจ้าทายซื้อแล้วก็สิ้เทมันถิ่มบ่เอาได้กระปู
โอ บ่ โอ้บ่พูดบ่ได้แมงนางงำบ่อีแม่
นี่ดิ
อู้ยพี่น้องเหนียวเหนียวเหนียว <laughs> เห็นสิลงไปพี่น้องจังเบิ่งเจ้าเดียวเนาะมันสิตกพี่น้อง
เห็นตัวเดียวนี่ล่ะ
จ้าเพิ่นได้เหนียวกับพี่น้องเนาะแม่แล้วคือหมานแต่ว่าคือเจ้าก็บ่ได้แมงดานำแน่
บ่มันหยาแหลก มันหยาแหลกแล้ว
โอ้ยหญ้ามันแหลกเนาะ
เออคันหยาบ่แหลกนั่นติ
เอ้ย ค่ะ
น้ำข้างทางนี่อยากสอนดีอยู่เด้คน
นี่
โอ้เจ้าขี่เราไปเรื่อยทางไปทางนู้นไปทางหน้าพุ่น
เพิ่นก็มัน
ว่าสิไปทางนาพุ่นล่ะเขาเจ้าบอกนั่น
ทางหนองขี้หินพุ่น
ตีกับปูพุ่นละน้องที่เห็นทางเขาไปบ้านน้องงามพุ่นละ
เพิ่นกำลังคุยกันนะพี่น้องเพิ่นสิไปหาอีกหม่องหนึ่งนะพี่น้อง
ไปทางนั้นล่ะ เพราะว่ามันได้ลงหนีแล้ว
ซ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องมันก็จะไปหาหม่องที่มันหลายกว่านี้นะพี่น้องเนาะ
มีแต่อีกระปูน้อย มีแต่สิเททีมนั่นแหล้ว
จ้า เคยเห็นว่าพี่น้องเนาะสวิงเด้อค่ะพี่น้องสวิงกับของเนาะ เน็บอยู่เอวน่ะก็ห้องของเนาะค่ะพี่น้องเอายัดลงไปแล้วบ่มีไตขึ้นนะค่ะพี่น้องค่ะบ่เปิดปากมันเนาะ จ้า
บ่มีหยังดอกยายขัน บ่มีหยังกะเศร้าตัวได้กระปู10 ตัวละ
นั่น บ่มีหยังก็เศร้าเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นก็สิไปหาหม่องใหม่นี่ค่ะพี่น้องนี่สวิง
มันบ่มีเนาะ มา คืนมา
ส่วนกันแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
อยู่หยังโดน บ่ถือบ่ถือ
โอ้ยได้มาเบิ่งดูเหนียวน่ะมาเบิ่ง
เดี๋ยวสิเทให้เบิ่ง โอ้ยแต่มันได้สมควรคนแน่เฮ้ย
นี่ แม่เพิ่นก็สิขึ้นมาเทให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่
มันบ่มี
ค่ะ นี่
ต้นปาล์มน้อยวะนี่
นี่เป็นของเด้อค่ะพี่น้องนี่เขาห้องของเด้อค่ะ
อีแต่สิเทถิ่มหมดเนี่ยกระปู
ของ <laughs> โอ้ยพี่น้องสอนมาได้แล้วไม่ได้จะเทศทิมเบิดอะไรเพิ่นว่านี่อันนี้ก็เป็นสวิงเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ป้ามันไตเด้อพี่น้องเพิ่นสอนมาได้อีกระปูพี่น้องค่ะ
อันนี้กระปูก็ดี
ได้เหนียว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 
นี่เด้เหนียวสองตัวนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เคยเห็นเหนียวบ่พี่น้องนี่นี่นี่เหนียวพี่น้องเอ้ยนี่คือเหนียวเด้อค่ะโคซุมือนี่สมัยซุมือนี่เคยเห็นบ่ค่ะพี่น้องฮู้จักบ่
นี่
เหนียวมันห้องแมงละง่ำบ่หรือหยัง
บ่เขาห้องเหนียวใหญ่เหนียว
โอ้เหนียวใหญ่
เออแมงละง่ามมันสิตัวน้อยๆ
แมงละง่ำสิตัวน้อยๆอันนี้ก็ห้องอีหยังเกาะ
เหนียวตบเขาห้องเหนียวตบ
เหนียวใหญ่ เหนียวตบเอาละเด้อพี่น้องเด้อไปเหนียวตบเหนียวตับละเด้อ
เออ <laughs> นี่ละ
โอ้พี่น้องนี่เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่อันเฮาจับเนี่ยก็อยากกันว่าบ่เอาไม่แต่สิใส่ของเด้อพี่น้อง
เอาอยู่อันนี้แต่ว่ากระปูว่าเอา
โอ้เหนียวอยู่ เอามาเบิ่งสัดๆสัดๆนี่มาอีกระปูเอาอีกระปูสิเทลงบ่เบิ่งดู
เอาไป หัวกระเทตัวเอา
เดี๋ยวให้ถ่ายภาพก็ได้ไหมล่ะ
เอา
เอางามๆตัวนี่คือสวิงชอบเนี่ยเห็นบ่เดี๋ยวอีแม่ถือสวิงไว้ถือสวิงไว้ป้าดพรีเซนเตอร์ข่อย
<laughs> เอ้ย
โอ้นางแบบข่อยพี่น้องเอ้ย
นี่มันคักหลายเนาะ
เอาแบะใส่มือแบะใส่มือเจ้าข่อยจะถ่ายเอานั่นเอาพรีเซนเตอร์ข่อยพี่น้องเอ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยอยากให้ไปพ่อหมู่บ้านนี่เด้เนาะ
หลายคักบ่
เอ้ยหลาย